ครับก็ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นกล่อง EZ Studio Controller ในเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับแล้วก็เวอร์ชันที่สองนะครับก็จะทำงานเหมือนกันนะครับ โดยจะต้องทำงานควบคู่กับโปรแกรมที่ชื่อว่า AntiMicro นะครับ โดยโปรแกรมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ โดยลิงก์นะครับก็จะอยู่ในคอร์สเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเริ่มต้นการใช้งานนะครับ เราก็จะเสียบสาย ยู เอส บี นะครับของตัวกล่อง EZ Studio Controller เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เปิดตัวโปรแกรม AntiMicro ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าตัวโปรแกรม AntiMicro นะครับ จะมีทั้งปุ่มที่เขียนว่า No Key นะครับ แล้วก็ปุ่มที่กำหนดค่าต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการกำหนดค่านะครับ เราจะต้องกำหนดค่าต่างๆ บนปุ่มเนี่ยนะครับ ให้เหมือนกับในโปรแกรม Logitech Capture นะครับ ซึ่งจะทำให้ตัวกล่องเนี่ยทำงานในการควบคุมตัวโปรแกรมในการบันทึกสื่อต่างๆ ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะสาธิตการตั้งค่าให้กับปุ่มสักหนึ่งปุ่มนะครับ ซึ่งที่เหลือก็จะทำซ้ำๆกันไปหมดนะครับ ปุ่มที่เรากดลงไปบนตัว กล่อง EZ Studio Controller นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตั้งค่าปุ่มที่เรากดนะครับ ให้ตรงกับตัวโปรแกรม Logitech Capture นะครับ ในที่นี้เราจะสาธิตปุ่ม Record นะครับ ซึ่งจะไปตรงกับปุ่มหมายเลข แปด นะครับของตัวโปรแกรม AntiMicro นะครับ สำหรับการตั้งค่านะครับ ให้เราทำการคลิกเข้าไปที่ปุ่มที่เราต้องการนะครับ ก็ในที่นี้คือปุ่มหมายเลข แปด นะครับ จะปรากฏหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดเลือกที่ Advanced นะครับ เราก็จะสังเกตนะครับว่าตรงเนี้ยจะมีปุ่ม Alternate R รอไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ตรงเนี้ยถ้าเป็นปุ่มที่ยังไม่มีการตั้งค่าใดๆนะครับ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ สำหรับการกำหนดค่านะครับ ให้เราคลิกลงไปนะครับ ที่ตรงปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มากดที่ปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ กดปุ่ม Alternate นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการกำหนดค่าปุ่มที่สองนะครับ ก็คือปุ่ม R นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม close ได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดปิดไปนะครับ ลองทดสอบนะครับ ก็ปุ่มที่ แปด นะครับของตัวโปรแกรม AntiMicro ก็จะเป็นปุ่ม Alternate R แล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการตั้งค่าให้กับปุ่มทุกปุ่มบน AntiMicro แล้วนะครับ EZ Studio Controller ของเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ในการใช้งานจริงนะครับ เราต้องเปิดโปรแกรม AntiMicro ขึ้นมาไว้ตลอดทุกครั้งนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ ก็คือโปรไฟล์ของตัว กล่อง EZ Studio Controller ที่เราทำการเซตค่าไว้นะครับ เพราะว่ากล่อง EZ Studio Controller แต่ละกล่องนะครับ จะมีปุ่มที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการเซฟนะครับ เพื่อเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ ในการเสียบกล่องในการใช้งานทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งตั้งค่าปุ่มนี้ทุกครั้งนะครับ ก็จะสังเกตแล้วนะครับว่าอย่างตัวอย่างนี้ก็จะมีโปรไฟล์ไว้อยู่แล้วนะครับ หากเราทำการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Save As ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่ง เราจะเป็นการบันทึกนะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ ตัวโปรไฟล์ที่เราต้องการนะครับ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ กด save นะครับ หลังจากนั้นเวลาเราจะใช้งานโปรแกรมนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดโปรไฟล์ของตัวกล่องที่เราทำการตั้งค่าไว้มาใช้งานได้ทันทีครับ